นี่ดอกที่แต่
สวัสดีค่ะ พบกับช่องละไมครูไทยบ้านๆค่ะ จากที่เคยเว้าไว้เนาะค่ะว่าคุณครูละไมปลูกดอกกระเจียวอยู่บ้านไว้หลายค่ะ อ่าที่อยู่สตึกน่ะปลูกไว้แค่พอได้กินนิดหน่อยค่ะมื้อนี้ก็เลยสิพามาชมสวนดอกกระเจียวคุณครูละไมค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะสวนดอกกระเจียวคุณครูละไมค่ะ
พริกก็มี
ยาวไปพุ่นเลยค่ะสุดพุ่นค่ะโอ้พริกพริกกระดกค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งพริกเนาะค่ะดอกกระเจียวหลายอยู่ค่ะเดี๋ยวคุณครูละไมสิเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมก่อนอ่าดอกกระเจียวที่อยู่บ้านนี่เพิ่นสิเป็นดอกสวยกว่าอยู่สตึกที่โรงเรียนที่คุณครูละไมถ่ายให้เบิ่งครั้งที่แล้วค่ะเนื่องจากว่าอ่าอยู่ในโรงเรียนมีแต่แดดค่ะเพิ่นโอ้บ่แม่นค่ะมีแต่โรมเพิ่นบ่มีแดดโอ้จะกระเป๋าหยังไปทั่วนั้นครูละไมก็เลยอ่ามีแต่โฮมไม้ค่ะก็เลยดอกบ่ค่อยสวยค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นบ่ค่อยได้โดนแดดเนาะค่ะแต่ว่าอยู่สวนนี่ก็ปกติค่ะก็มีแดดมีอะไรนะคะอู้พริกก็หลายค่ะคุณครูละไมบ่รู้ว่าพริกหลายมื้อเช้าก็ซื้อพริกมาอย่างแพง
อุ้ยโอเคค่ะ
มื้ออื่นเช้าจังสิมาเก็บเอาบักพริกค่ะ
เก็บไปตอนนี้รถจ้า
มื้อนี้สิเก็บดอกกระเจียวค่ะ
โอเคกันนะ
เดี๋ยววันนี้จะเก็บดอกกระเจียวกันค่ะทีมงานเดิมค่ะทีมงานเดิมค่ะทีมงานเดิมค่ะ
น้อยแล้วไม่
อ่าเดี๋ยวจะเก็บดอกกระเจียวค่ะคราวนี้ค่ะ
ไปจ้ากอง
เก็บบ่ทันก็แก่ไหมคะเราต้องเก็บให้ทันเนาะค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่สิเห็นยากกอเพิ่นใหญ่
บักเขือ
แล้วเพิ่นก็ซ่อนอยู่ค่ะเราต้องเบิ่งอย่างดีค่ะ
ป้าไหม
แม่นหยัง
บักเขือกับนี้
มะเขือก็มีโอ้มีสุอย่างสุแนวเด้อค่ะสวนคุณครูละไมมามาซูมไกลๆดอกให้เพิ่นเห็นให้พ่อแม่พี่น้องเขาเห็นว่าดอกกระเจียวเป็นจังได
อุ้ยนี่บักเขือ
นี่ค่ะการเก็บดอกกระเจียวเนาะค่ะการเก็บดอกกระเจียวก็ต้องเอาก้านเพิ่นออกน้ำค่ะเพราะว่าถ้าเก็บลักษณะเอาแต่ดอกเพิ่นนี่สิบ่ได้เหมือนอ่อนๆค่ะเพิ่นต้องดึงก้านเพิ่นขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเก็บได้นานค่ะสามารถใส่ถุงแช่ตู้เย็นได้เป็นเดือนๆค่ะอ้าวดอกนี้หักอืมอันนี้ค่ะเพิ่นมีหนอนกินค่ะหนอนเพิ่นกินเพิ่นเลยหักเนาะค่ะหวานค่ะดอกกระเจียวพันธุ์นี่หวาน
เอาดอกไม้ก็ได้จ้ะ
หนอนก็กินน้ำแบ่งกันกินให้เพิ่นกินน้ำอ่าดูไปเป็นทีละกอทีละกอค่ะเสร็จแล้วบ่หันป้าเห็นอยู่กอใด
นี่เอิญเอิญบักเขือกับมี
ก็ได้
ดอกแรกที่ป้าถ่ายอยู่กอใดก่อนนะอ๋ออ๋อนี่นี่ค่ะนี่นี่สิล่ะค่ะเพิ่นสิมองเห็นยากค่ะดอกกระเจียวค่ะมองเห็นยากเนาะค่ะเราต้องค่อยๆเบิ่งไปค่ะทีละแถวทีละแถวค่ะนี่โอ๊ยเก็บเร็วเกินไป
คุณ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดอกใหม่จ้าเดี๋ยวจะเก็บช้าๆให้ดูอ่านี่เอิญ อ่ามาซูมดอกกระเจียว
ดอกเอาเส้นอย่างกับตาเขาบ่
นี่เนาะค่ะ เสียงโอดบ่
บ่
นี่ดอกกระเจียวค่ะ ไป เดี๋ยวเด้อค่ะค่อยๆหาค่ะ ดอกนี้นี่ค่อนข้างที่สิแก่แล้วค่ะ
นี่จ้ะ
ก้อนนี้สองดอกเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเขาเก็บซาเนาะค่ะ ค่ะเป็นแบบนี้คือคือเก็บซาค่ะ
มันแก่มันบานอ่ะ
นี่แม่ค่ะเพิ่นสิเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะต้องดึงก้านขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะอาเพว่าถือไว้ให้ป้า
นี่กันนะ
อ่า นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ก่อนนี่สงสัยยายแว่นเพิ่นมาเก็บเพิ่นบ่เห็นค่ะ
เก้า
นี่อาแพรว่าถือไว้
เอิญ อีเก้าไปเลย นี่
น้องก้าวตัว
นั่นอันนึง
นี่จ้า
นี่นั่นอันนึง อันนี้เอาบ่นี่
ป้ายอีกอันหนึ่งอยู่หลังบ้าน
หาไว้ก่อนจ้า
จะเราจะเก็บไปทีละแถวจ้า นี่ค่ะ อ่ะก้าวถือไว้ใส่ ตัว ซอยปลาเบิ่งเด้อปลาเถาแล้วปลาสายตาบ่ดีจ้า อ่า โอ้บ่ได้ใส่บูทมาค่ะหมดกะกัดกัดกัดหมดหลาย นี่ไงกอนี้ด้วย นี่ค่ะ จริงๆเราต้องเก็บต้องเก็บดอกซ้ำนี่ค่ะสิพอดีค่ะ นี่ค่ะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วต้องเก็บดอกเท่านี้นะคะ นี่ ขาวสวยกรอบแซ่บค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จริงๆแล้วเราต้องเก็บดอกเท่านี้ค่ะ
เอิญคือเป็นจะคำเด้อ
อ่า ดอกนี้ก็แก่อีกแล้ว
ไปใช่
ก็พอดีค่ะพอดีสวยงาม
มีสองดอก
งามจ้ะงามจ้า โอ้หลาย ไหนคุณละไม้สิเก็บเบิด
นี่ดันนี้
ว่าสิให้เด็กๆเก็บเด็กๆกับว่าท่านได้เด่น ซ้อมจักเทื่อเนาะค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูละไมก็สิสอนเด็กๆเก็บค่ะ ว่าเก็บลักษณะยังไงเนาะค่ะ
เป็นมาดิ
ตอนนี้เก็บเป็นตัวอย่างให้เด็กน้อยเบิ่งอยู่ค่ะ
เขาเก็บไปแล้วดิหมุนหมุน
โอ้ หลายค่ะหลายไม่ถูกกอเลยหลายหลายหลายอีหลีค่ะ ผู้ใดสนใจ
นี่นี่ นี่อันหนึ่ง
สั่งไว้ได้เลยเด้อค่ะ
เก้าถ้วยนะ
ใครสนใจสั่งได้นะคะ
เก้าอันหนึ่งเก้าอันหนึ่ง
น้องก้าวก็จะเป็นคนหอบค่ะ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ก้าว
นี่อันหนึง อันหนึง ที่ไหนวะ
เอาค่ะมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ มาโชว์ก่อนเดี๋ยวคุณครูละไมสิขอเก็บดอกกระเจียวค่ะเฮาก็สิเก็บจังซี่เฮาก็สิไปตัดใบออกเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดอกกระเจียวก่อนเนาะค่ะ
เขาจะได้เก็บใส่กันดีกว่า